ขอให้ทุกคนมีความสุขที่สุดในชีวิต
โคตรรักพี่เลยอ่ะ
โคตรรักทุกคนเลย เดี๋ยวเราร้องเพลงนี้ด้วยกันเนาะ
ฉันที่เคยโดนทำร้ายมา ใจเหมือนไม่มีคุณค่าใด เป็นของที่ไม่น่าสนใจ โดนเรียกทิ้งไป รักษาเท่าไรก็เหมือนเดิม ไรแม้กำลังจะหายใจ เป็นสิ่งของไม่มีชีวิตข้างในบุบสลายจนเกินจะคิดเยียวยาจนเมื่อฉันได้มาเจอกับเธอ คนอย่างฉันถูกโยนทิ้ง กลับมีเธอ รักเข้ามาใส่ใจดูแลหยิบใจฉันขึ้นมาจากพื้นช่วยชีวิตให้ยืนได้เหมือนเดิมขอบคุณ ที่จะยอมรักกัน ได้ทุกเรื่องที่ฉันเป็น รักไม่ว่าเป็นมาเช่นไร จากสิ่งของไม่มีความหมายข้างในใจดวงหนึ่งที่รักเพียงเธอ ฉันก็รู้ว่าโชคดีแค่ไหน คนอย่างฉันถูกโยนทิ้ง แต่มีเธอ รักเข้ามาใส่ใจ ดูแล เปลี่ยนใจฉันขึ้นมาจากพื้นช่วยชีวิตให้ยืนได้เหมือนเดิมขอบคุณ ที่เธอยอมรักกัน
ขอบคุณทุกคนที่ทำให้ความฝันของเราเป็น ไม่รู้จะพูดอะไร
มีเธอ รักเข้ามาใส่ใจ ดูแล หยิบใจฉันขึ้นมาจากพื้นช่วยชีวิตให้ยืนได้เหมือนเดิมขอบคุณ ที่เธอยอมรับกัน คนอย่างฉันถูกโยนทิ้งขว้าง รักมีเธอ รักเข้ามาใส่ใจ ดูแล หยิบใจฉันขึ้นมาจากพื้นช่วยชีวิตให้ยืนได้เหมือนเดิมขอบคุณ ที่เธอยอมรับกัน
ร้องไห้ไป เออ โอเคครับจริงๆว่าจะจบแบบเท่ๆ โอเค ทุกท่านครับ เอ่อตัวผมเองผมเริ่มเล่นดนตรีเพราะว่าผมแค่ชอบดนตรีครับ วันนี้มันยิ่งใหญ่กว่าความชอบของผมไปเยอะเลยครับขอบคุณทุกคนมากครับ ก็ขอขอบคุณทุกคนนะครับที่ให้พื้นที่เล็กๆของพวกเราในวันนี้นะครับแล้วก็ทุกคนได้ให้พลังงานที่ดีกลับมาถึงพวกเราและพวกเราก็สัญญาว่าจะ สร้างผลงานดีๆต่อไปขอบคุณมากครับ
ขอบคุณคนดูครับที่อุตส่าห์มาดูพวกเราครับแต่ที่สำคัญที่สุดนะครับสำหรับผมก็ เพื่อนในวงครับก็ ถ้าไม่มีไอ้พวกนี้ฮะ คงไม่มาได้ขนาดนี้คง
อย่างที่พี่นัทเล่านะคะพี่นัทเอ่อเมื่อคืนนี้ เมื่อคืนหรือคืนก่อนไม่รู้พี่นัทโพสต์รูปในอินสตาแกรม เป็นรูปลานว่างๆลานหนึ่ง พอเราไปไปเล่นนะคะในที่นี้ไม่มีคนดูเลยแม้แต่คนเดียว ตอนนี้มีแล้ว พวกเราเลือกเพลงนี้เป็นเพลงสุดท้ายของคอนเสิร์ตวันนี้เพราะว่า พวกเราไม่ต่างจากสิ่งของสิ่งหนึ่งที่ทุกคนหยิบมันขึ้นมาจากพื้น ทุกคนใส่ลมหายใจใส่หัวใจแล้วก็ให้ชีวิตกับวงดนตรีเล็กๆวงนี้ ขอบคุณทุกคนจริงๆไม่รู้จะขอบคุณยังไง ขอโทษสำหรับความผิดพลาดทุกอย่างในวันนี้ แต่เรามีความสุขมากๆแล้วขอบคุณทีมงานทุกๆคนมากๆนะคะที่ทุ่มเทกับพวกเรา ขอบคุณค่ายจีนี่เรคคอร์ด ที่ลุ้นตั้งแต่วันแรกว่าจะมีคนมาซื้อบัตรไหมวะ ที่สำคัญนะคะ ขอบคุณผู้สนับสนุน ถ้าไม่มีพวกเขา คอนเสิร์ตครั้งนี้ก็คงเกิดขึ้นไม่ได้ขอบคุณที่เชื่อในพวกเรานะ เราจะส่งทุกคนกลับบ้านอย่างอิ่มหัวใจ ขอร้องท่อนฮุกสิ่งของ อีกสักรอบนะ และจนกว่าเราจะพบกันใหม่นะจ๊ะ
คนอย่างฉันถูกโยนทิ้งขว้าง กลับมีเธอ รับเอามาใส่ใจ ดูแล หยิบใจฉันขึ้นมาจากพื้นช่วยชีวิตให้ยืนได้เหมือนเดิมขอบคุณ ที่เธอยอมรักกันคนอย่างฉันถูกโยนทิ้งขว้าง กลับมีเธอ รับเอามาใส่ใจ ดูแล จากสิ่งของที่ไม่มีค่าอะไรแต่ก็เป็นคนเดียวในใจของเธอ ฉันจะมีชีวิตต่อจากนี้ เพื่ จบแล้ว จบแบบนี้แหละนี่แหละค่ะวงเคลียร์ไม่มีมาก